สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมา cast เกม Cat on a Diet นะครับผม เกมนี้เป็นเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งบน Steam นะครับอ่าผมยังไม่เคยลองเล่นเลย เราจะมาลองเล่นให้ดูกัน กด play เหมียวเข้ามาปุ๊บ มีซ้ายมีขวา มี option ตั้งค่าตั้งอะไรได้บ้างวะ ตั้งเสียงตั้ง ตั้งอะไรเนี่ย custom cursor อ๋อ เปลี่ยนรูปเมาส์ เอารูปแมวหรือรูปอะไร เอารูปนี้แหละ basic มีเครดิตแล้วก็ full screen ตั้งหรือว่าจะเอาหรือไม่ อ่ะ เอาละ เรามาลองเล่นกันดีกว่า กด The Living Room เพื่อเข้าเกม อ๋อ จะมีระดับดาวบอกแต่ละด่านใช่ไหม มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ด่านนะครับ ยังไม่เล่นสักด่านเลย ด่านแรกไม่ยังดาว ยังไม่มีสักดวง เราเข้าไปดีกว่า อ่า ดูเจ้าเหมียวฮะ เนี่ย จะเข้าไปกิน ผมแม่งลงทุนเนาะ ตัวแม่งอ้วนมันจะเข้าไปกินอีกเหรอวะ อ๋อเลื่อนได้ด้วย อ่า ทะลุเข้ามามองคุกกี้ จะเข้าไปเข้าไปกินคุกกี้ อืม นี่ครับสาธิตการเล่นนี่ ลากเมาส์ ลากเมาส์เพื่อพังไม้นะ อย่างนี้เหรอ อ่า โอเค ป๊าบ งำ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 อ่า ผ่านด่านแล้ว ง่ายๆ easy easy โอ้สามดาวครับ perfect สุดยอด ไม่ยากนี่หว่า ไป next level เลยเดี๋ยว
แมว
พังไม้ใช่ไหม ต้องเอาให้ได้ออก คุกกี้สามอัน จะได้สามดาวใช่ไหม พังไปเลย โอ้โห มีตัวช่วยด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่เป็นแม่เหล็ก ค่อยลองที่หลังดีกว่า มีเร่งไหมเนี่ย แม่งช้าจังเลยวะ ไป next level เลยดีกว่า อืม อะไรวะเนี่ย กดแว่น งง ทำไมแม่งได้สามอันวะ เกมต้องใช้ความคิดด้วยนะเนี่ย ต้องใช้หลักฟิสิกส์สูตรคณิตอะไรแม่ง ต้องลองให้หมดเลย เดี๋ยวเราลากมาอย่างนี้ มันก็ไม่เข้า ต้องเอาให้เข้าโหลใช่ไหม อืม ทำไงดีวะ ไอ้รูปแว่นนี่คืออะไรเนี่ย รูปแว่นนี่คืออะไรวะ เอา อ๋อ โอ้มี อ๋อ ข้างบนมีขวดบอกว่าเราขวนไปกี่ครั้งแล้วด้วย ทำให้กำแพงร้าวเหรอ อย่างนี้เหรอ เฮ้ย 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 แล้วไงต่อ ได้หนึ่งอัน ขยับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยยังไงอะ คือไม่ผ่านเลยใช่ไหมกดตรงนี้เพื่อ start level อืม คือเกิดไม่โดนโหลนี่คือเราไม่ผ่านเลยโอเค somewhere around here กดอะไรวะ double click อ๋อ double click double click มีอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดก่อน อ่าโห ด่านสามมันก็เล่นขนาดนี้แล้วเหรอวะ เอ้ยไหลลงไปดิไหลเอ้ยสอง แล้วไงต่อ คลิกเคลียร์ เพื่อ restart อะไรวะไม่ผ่านแล้วเหรอ อืม อ่า ทำยังไงวะเนี่ย ขยับก็ไม่ได้ใช้แต่เมาส์เนี่ยนะ อืม นี่ไงเอ๊ะโดนลูกได้ด้วย อ้าวแล้วมีอะไรวะไม่มี เพื่อ เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะ ผ่านทางนี้ใช่ไหมเอ้ย โอเค แม่งผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่ มันโคตรเนิบเนิบเลยเออไหลไปไหลไปนี่ด่านสามอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมุมสี่สิบห้าองศา ไอ้เหมียวไอ้เหมียวไอ้เหมียว เอ้ยอ๋อ รู้แล้วมาเอาใหม่ เอียงอย่างนี้ นี่มัน เออผ่านเอ้ยอีกนิดกิ้งกิ้งกิ้งดูวะ เอ้ย เอาใหม่ ตัดอย่างนี้ก่อน แชะอืมโอเคให้มันเอียงไหลลงมาไหล ไหลไหลเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาใหม่ ไหลเงี้ย ระยะสี่สิบห้าองศาหลักฟิสิกส์ เฮ้ยเฮ้ย ตัดขาเข้าไปก่อนแล้วกันเออ โยกโยกโยกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอีกนิดนึง อีกอีกอีก อีก ไปสิโว้ย เอ้ย
อื
เฮียด่านสาม อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยได้วะอ๋อแค่ไม้หักไปทับนี่เราก็ได้คัพเค้กกันนะ เดี๋ยว ไปสิ เอาใหม่ ปั๊บอ่าสวยสวยรอบนี้ อืม ถ้าเกิดเราทำ เราตัดแค่ขานี้ขาเดียวใช่ไหม ก็จะล้มใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย ไปเอ้ยเออเข้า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  เออเข้าเว้ย สุดยอด โอ้โห ด่านสามเล่นเอา เพียบ ปวดหัวเลยวะ นะ เอายังไงสามคัพเค้กว่ะ อืมตัดทีละอันก่อน เอ้ยโอเค จี จี เอาใหม่มานี่ลงมา ลงมา ลงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลักลักตัดตัด เข้าไม่ได้สักอัน เอ้ยได้หนึ่งอันวะ สองอันวะ เอ้ยไม่ถึง แม่ง <laughs> แค่ไม้ไม่โดนแม่งถึงจะได้อะ ชี Cat on Diet ตรงไหนวะเนี่ย ด่านนี้นะฮะการไหลลงไปปุ๊บแล้วก็ใช้เซนส์เด้งลงมา ไหลไหลสิ อาร์ฟอ่า ตัดแม่งไม่ได้สัดส่วนนี้ก็คือแม่งไปเลยนะครับเนี่ย อ่าอย่างเงี้ยเราค่อยไหลลงไป ดึบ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  ดึบดึบดึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนละดึบละเพิ่งตัดทางนี้ ไปหมดเลยฮะ ใช้สมองพอสมควรเลยนะผมไม่ถนัดเลยว่ะไอเกมใช้สมองเนี่ย อันดับแรกตัดนี้ก่อน มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ เหมือนแบบว่าตรงนี้เป็นน็อตถ้าเกิดเราแบบ ขาครึ่งไปไม่ได้อย่างเงี้ย มันจะไปแกว่งไปอีกฝั่งนึงเลย เพราะฉะนั้นเราต้องอ๋อถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ก่อน ไม่ได้ละเห็นปะ พอแม่งเป็นน็อตเกี่ยวมันไม่เหมือนรอบที่ผ่านมา ทำทางสไลด์ลงไปสไลด์ลงไปสไลด์ลงไปเฮ้ยเกี่ยวได้ด้วยเว้ยสไลด์ลงไปสไลด์ลงไป สไลด์สไลด์บาย โอเคครับ อันดับแรกเราต้องตัดให้มันเป็นสองส่วนก่อนด่านนี้ปั๊บมันก็จะกิ้งออกมาอย่างงี้ ปั๊บแล้วเราก็ ตัดตรงนี้ ปั๊บให้มันไหลลงไป เลาะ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 ไป ไอ้เจ้าเหมียวไปเจ้าเหมียวกระโดดไปเจ้าเหมียวไม่เจ้าเหมียวไม่ แม่เมยทำไมมันยากอย่างนี้วะ เอ้ย ตัดออกไปสองส่วนก่อน มันกิ้งลงไปฮะ เป็น trick step นี่นี่นี่อ๋อรอบนี้แม่งให้เป็นโหมุมพอดีเลยอย่างงี้ได้อยู่รอบนี้น่าจะผ่านอะ ช้าๆเอออย่างนั้นแหละแหละ แล้วก็ทำลายตรงนี้ทิ้งเฮ้ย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  เนี่ยรอบนี้แม่งดวงชัดๆเลยว่ะ ตัดไป เออ โอ้โห สุดยอด เอาละด่านนี้นี่ ด่านนี้ มีตรงนี้ด้วย ให้ไต่ไงวะ ตัดออกเป็นสองอันใช่ไหมเป็นน็อตแล้วค่อยๆไต่ลงไป มีเชือกตัดได้ปะวะ โอ้โห ลูกชิกกี้ยังไงวะเนี่ย
แมว
เดี๋ยวลองดูก่อนโอ้โหไป ไปทั้งแมวไปทั้งไม้เลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ตัดให้มันตัดยังไงให้มันไปทางนู้นวะ
แมว
ตัดอย่างนี้ไง เอ้ย ตามนั้นแหละ อ่าเหมือนเดิมนะฮะตัดน็อตนี่ทิ้งไปก่อน โด ดึบ ดึบ ดึบดึบตัดเชือกทิ้ง
แมว
ตัดไม้กลางเอ้ยเฮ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 ้ยเขารู้เขารู้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหม ไม่ได้กินหรอกรอบเนี้ย เออไหลไป ไป อย่างนั้นแหละ นิ่ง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 ตัดเชือก
แมว
ตัดไม้ตัดไม้มึงต้องไม่เอานะเว้ย ลงไปไอ้ไม่เอาไอ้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 
แมว
เอ้ย เฮ้ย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  เอาไหม ไป ลงไปเลย ลงไปช้าๆเออเอาไป ตัดเชือกเออ รอบนี้แหละ เอาลงไป โอ้ <laughs> โอเคสวย perfect กระโดดไปกิ้งไป ดึบ ดึบดึบดึบ ดึบ รอบนี้แหละไม่กินหรอกช้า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 ๆเรียงเป็นสี่เหลี่ยมอันแหละอย่างนั้นแหละอย่าเบียดออกไปสิ
แมว
ไอเหมียวลงไปลงไปอีก ลงไป เออ เออ เอาละครับ วันนี้ผมขอพักการ Review ไว้แค่นี้ดีกว่า ถ้าเกิดแบบว่าใครสนใจเกมแนวแบบใช้สมอง เกมน่ารักน่ารักแนวแบบคลายเครียด คลายเครียดดีๆ ชอบแนว Angry Bird อย่างเงี้ย แนะนำครับเกมนี้เชิญเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ตอนนี้มันผมรู้ตอนที่ผมเล่นมันรู้สึกหน่วงๆหน่อยนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งออกมามั้ง เดี๋ยวเขาคงพัฒนาแก้แพท นี่คือแบบด่านที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ คือนี่คือแค่ แค่ด่านแรกๆนะครับ มันมีอีกประมาณสี่ด่าน สี่ด่านที่เหลือนี่คือแบบต้องเล่นให้แบบ ให้จบ ให้จบแต่ละโซนเนี่ย แล้วมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ปลดล็อกไปเรื่อยๆ โอ้โห จนกว่าจะครบทุกด่าน ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ เกมนี้ Cat on a Diet ถ้าถูกใจคลิปนี้ ถ้าเกิดชอบฝาก กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ